สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาจากบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ ผมจะมาแนะนำเครื่องพ่นไอความร้อนพลังงานสูง STEMAR นะครับสำหรับกำจัดเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียบนที่นอนนะครับ โดยปราศจากสารเคมีนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับมีวิธีการทำงานโดยที่พ่นไอพลังงานความร้อนสูงที่ 100 องศานะครับ ไปที่เตียงนอนนะครับ เพื่อกำจัดเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียบนที่นอนนะครับ โดยปราศจากสารเคมีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของเครื่องตัวนี้กันเลยนะครับ วิธีการทำงานของเครื่องพ่นไอความร้อน STEMAR นะครับ แรกเริ่มเลยนะครับ เราจะทำการเติมน้ำลงไปในถังตัวนี้ครับ ความจุถังอยู่ที่ 1.5 ลิตรนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ไฟแดงจะขึ้นตรงนี้นะครับทำการรอ 10 นาทีครับ ให้เครื่องทำงาน หลังจากที่ได้ทำการเสียบปลั๊กแล้วก็อุ่นเครื่องเป็นเวลา 10 นาทีแล้วนะครับ เครื่องตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอความร้อนพลังงานสูงกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นไอความร้อนพลังงานสูง มีความร้อนสูงถึง 100 องศานะครับ ใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียที่เตียงนอนนะครับ อีกหัวหนึ่งจะใช้สำหรับเตียงนอนโดยเฉพาะนะครับ เป็นหัวตัวนี้นะครับ อันนี้จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ เราจะทำการหนีบไว้ พอหนีบเสร็จแล้วเราจะเสียบกับด้ามพ่นนะครับ กดตรงนี้ครับจะเป็นการ auto lock ครับ กดพ่น แล้วกดล็อกปึ๊บ ตัวเครื่องจะทำการล็อกนะครับ ไอความร้อนที่ตัวเครื่องก็จะทำการฆ่าเชื้อโรคเชื้อไวรัสรวมถึงเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ตามเตียงนะครับเนี่ยครับ เตียงจะไม่แฉะครับ เพราะว่าเป็น ไอความร้อนครับ จะไม่แฉะ เตียงจะไม่ชื้นนะครับ ครับหลังจากที่เราได้พ่นด้วยเครื่องพ่นไอความร้อนพลังงานสูง STEMAR ลงบนที่นอนนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ เตียงเนี่ยจะมีความขาวขึ้นใสขึ้นสะอาดขึ้นนะครับ เพราะว่าพวกเชื้อโรคเชื้อไวรัสนะครับ รวมถึงสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เกาะอยู่บนที่นอนนะครับ ได้ถูกเครื่องตัวนี้ฆ่าเชื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ การที่จะฆ่าเชื้อโรคชนิดต่างๆนะครับ บนที่นอนนะครับ เป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเรานอนบนเตียง 8 ชั่วโมง ถ้าเราใช้สารเคมีชนิดต่างๆ บนเตียงเนี่ยนะครับเท่ากับเราเนี่ยต้องสูบรับสารเคมีเต็มๆวันหนึ่ง8 ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งบางทีอาจจะทำให้เราเกิดปัญหาด้านสุขภาพถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ เพราะว่าสารเคมีบางชนิดเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องที่มาเพื่อตอบโจทย์สังคมทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่ใช้พลังงานไอความร้อนสูง 100 องศาครับในการฆ่าเชื้อโรค โดยที่ปราศจากสารเคมี 100% นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามข้อมูล สามารถสอบถามได้ที่บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด หรือว่าบริษัท Healthy Center จำกัดนะครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการฆ่าเชื้อโรคบนที่นอน ก็สามารถสั่งซื้อกับเราได้นะครับ เครื่องพ่นไอความร้อนสูง STEMAR สำหรับฆ่าเชื้อโรคบนที่นอนครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับ สวัสดีครับ